สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับผมเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้นะครับผมสามารถลุยน้ำได้จริงนะครับ แปดสิบ เซนนะครับผมแล้วก็คันนี้ยกยกหน้ามาด้วยนะครับก็จะลุยน้ำได้มากกว่า แปดสิบ เซนนะครับ คันนี้นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมชุดแต่งกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านะครับกันชนหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กอย่างดีอย่างหนาเลยนะครับนี่ จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับแล้วก็จะมียางกันกระแทกนะครับผมนี่นะครับ เวลาวิ่งเสียงไม่ดังนะครับผม แล้วก็ ไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับที่จะที่มาพร้อมกับชุดกันชนหน้า Hamer นะครับแล้วก็จะนี่นะครับเวลาไฟ on นะครับ จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับจะเป็นไฟสีเหลืองขึ้นตรงกลางนะครับนี่ กันชน Hamer นะครับนี่นะครับกรอบป้ายนะครับสามารถเอนปรับองศาได้นะครับนี่สามารถปรับได้นะครับชอบแบบไหน ก็เวลาวิ่งนะครับหลบๆกล้องนะครับก็กดต่ำๆไปเลยครับ อันนี้จะเป็น Hamer แท้นะครับก็จะมีโลโก้ Hamer นะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านบนนะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ กระจังหน้านะครับอันนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับจะใส่เป็นสีดำด้านนะครับขอบกระจังสีดำด้านนะครับตัวหนังสือฟอร์ดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ไฟสิวนะครับตัวนี้นะครับไฟสิวเราใส่เป็นสีเหลืองนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีเหลือง ไฟสิวสามารถเลือกได้นะครับจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับก็จะใส่เป็นสีโครเมียมให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้ตัดกับสีดำนะครับผม แล้วก็สกู๊ปนะครับตัวนี้จะใส่เป็นสกู๊ปแบบใหญ่นะครับจะเป็นสกู๊ปทรง fix นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นรูปแรดนะครับสกู๊ปแบบใหญ่นะครับจะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับสามารถเลือกได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสี ดำเงานะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับเราก็จะเอาโคมเดิมของแท้นะครับไปทำนะครับ นี่นะครับก็จะใส่ไฟ daylight เพิ่มให้กับลูกค้านะครับปกติ XLT จะไม่มีนะครับผมแล้วก็ใส่คลิปฉลามสามขีดนะครับนี่แล้วก็ใส่วงแหวนนะครับวงแหวนจะเป็นแบบนะครับ แล้วก็ Devil Eye นะครับก็จะใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับสามารถเลือกได้นะครับจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินวงแหวนก็เช่นกันนะครับจะมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับจะมีแบบเรียบกับแบบหมุดนะครับนี่ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโช้คนะครับคันนี้เราก็จะเปลี่ยนโช้คให้กับลูกค้าด้วยนะครับจะเป็นโช้คของ Profender นะครับผมคันนี้ คันนี้นะครับผมยกหน้า สองนิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็ยกหลังสองนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับผมเป็น ปีกนกปรับองศาของยูนิคอร์นนะครับผม แล้วก็จะใส่ลูกหมากกันโคลงให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแม็กยางนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กออฟโรดนะครับผมขอบยี่สิบนะครับ ดูโหดดุดันเลยครับเลยนะครับผมคันนี้จะเป็นออฟลบสี่สิบสี่นะครับผมมาพร้อมกับยางสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผม เวลาใส่นะครับจะเกินซุ้มล้อมาอยู่ซุ้มล้อหกนิ้วนะครับจะเกินอยู่ประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับนี่นะครับจะยื่นออกมาประมาณนี้นะครับ ตำรวจเล่นนะครับผมไม่เป็นไรครับอยากสวยต้องทำใจครับ ถัดมานะครับผมแก้มข้างนะครับ ปกติเดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะครับอันนี้เราก็จะใส่ชุดครอบเป็นสีดำด้านนะครับให้กับลูกค้า แล้วก็ครอบกระจกนะครับ เราจะใส่เป็นครอบกระจกแต่งนะครับผมนี่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเวลาเปิดไฟ on นะครับนี่นะครับจะเป็นไฟ สีขาวแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะมีไฟสีเหลืองวิ่งกระพริบกระพริบนะครับผมแล้วก็จะมีไฟสองเท้านะครับนี่ มาพร้อมกับสติกเกอร์ลาย สายฟ้านะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับลูกค้าออกแบบเองนะครับจะเป็นชื่อลูกค้านะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับอันนี้บันไดข้างเราก็จะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็น Hamer แท้นะครับจะมีไฟสองเท้าตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดประตูนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นครอบมือเปิดนะครับตัวนี้จะเป็นครอบมือเปิดสีดำด้านนะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงนะครับตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนนะครับเวลาเปิดประตูเผื่อเราใส่บุงใส่แหวนหรือเล็บใส่ขวดนะครับ ฟิล์มนะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นฟิล์ม ขนาดแปดสิบนะครับผมแปดสิบรอบคันนะครับ นี่ แล้วก็จะมีติดกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ standard จากโรงงานจะไม่มีกันสาดนะครับอันนี้ก็จะติดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม rack หลังคานะครับตัวนี้เราก็จะใส่ rack หลังคาเป็นของ Hamer เช่นกันนะครับผมคันนี้คือแต่ง Hamer รอบคันนะครับ rack หลังคานะครับสามารถรับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับบันไดข้างก็เช่นกันนะครับ rack หลังคาตัวนี้จะมากับพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านข้างนะครับสองฝั่งแล้วก็จะมีด้านหน้านะครับไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับผมสองฝั่งนะครับที่มากับชุดนะครับส่วนไฟบาร์ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มากับชุดนะครับต้องซื้อแยกนะครับอันนี้เราก็แถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่ แข็งแรงนะครับผมยกได้นะครับบรรทุกของได้ใช้งานได้นะครับร้อยกว่าโลนะครับนี่ ด้านหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่เป็น roll bar ของ Hamer นะครับผมให้กับลูกค้านะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงสี่ขาแบบยาวนะครับจะมีไฟถอยนะครับ ด้านบนนะครับสีขาวสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกตรงกลางนะครับเวลาเบรกจะเป็นสีแดงนะครับ ด้านหลังนี่ก็คืออะไหล่เดิมนะครับ เราคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับ มี turn แค่ล้อนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็น torsion bar นะครับ เหล็ก torsion bar ตัวนี้นะครับ ปกติ XLT ไม่มีนะครับ อันนี้เราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะทำให้เวลาเปิดปิดฝาท้ายนะครับ เบานะครับนี่นะครับ นิ้วเดียวสองนิ้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับ ครอบฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็จะใส่ครอบฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือฟอร์ดสีดำเงานะครับ ผมนี่ ดูหล่อลงตัวเลยครับคันนี้ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ทรง วี สอง นะครับ จะเป็นสี smoke นะครับ อันนี้เวลาเราเปิดไฟ on นะครับ จะเป็นไฟขึ้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟถอยนะครับ ผม ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินจะเป็นไฟสีเหลืองกระพริบตรงนี้นะครับ เวลาเบรกก็จะเป็นไฟรูปตัว C นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของกันชนหลังนะครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนกันชนหลังเป็นกันชนหลังเหล็กของ Hamer นะครับ ผมให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟถอยนะครับ เช่นเคยนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินก็จะมีตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ นี่ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ XLT จะมีมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เดิมนะครับ ก็คือจะมาใส่กับกันชนชนเหล็กได้เลยนะครับ นี่นะครับสี่จุดนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ ผมกล้องถอยหลังนะครับ คันนี้ใส่จอ Android ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่หลังนะครับ ภาพก็จะไปออกที่จอนะครับ ผม เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ ผม ภายในนะครับ ผมอันนี้จะเป็นอะไหล่เดิมนะครับ ที่ถอดนะครับ เราก็คืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับ ผม อันนี้นะครับ จะเป็นซุ้มล้อในส่วนด้านหน้านะครับ ที่เราใส่กันชนเหล็กนะครับ ซุ้มล้อส่วนด้านหน้าก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือคืนให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับ ปีกนกนะครับ ผมคืนให้นะครับ กระจังหน้านะครับ จอเดิมคืนให้หมดนะครับ แล้วก็โช้คนะครับ โช้คหน้าหลังครับ คืนให้หมดนะครับ ของเดิมคือเราคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับ ผม ถ้าชิ้นไหน turn ผมจะบอกว่า turn นะครับ อันนี้เราคืนให้หมดนะครับ ถัดมานะครับ ผมด้านหน้านะครับ เบาะนะครับ ผมจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เฉพาะตัวสี่ประตูนะครับ ตัวแคปจะเป็นเบาะผ้านะครับ จะคันนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีเทานะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ จะมี limit ความเร็วนะครับ แล้วก็จะมี cruise control นะครับ ผมนี่ หน้าจอนะครับ เราเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android นะครับ ผมกล้องถอยหลังตัวเมื่อกี้ก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับ นี่ พอเราไม่เข้าเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ นี่นะครับ แต่ผมเปิดกล้องหน้าไว้นะครับ นี่ มีแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะออกมาหน้าจอหลักนะครับ ผมกดกลับหรือปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ รูปบ้านเนี่ยครับ จอ Android นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนโทรศัพท์ Android เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ผมสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เข้า YouTube มี Google Map นะครับ อยากโหลดอะไรมาเล่นเข้าที่ Play Store ได้เลยนะครับ นี่ หน้าจอหลักตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลง ถ้าจะเข้า Google Map นะครับ ผมกดตรงนี้เลยครับโป๊ะนี่ครับ เป็นไงบ้างครับ กับเจ้า Ford Ranger XLT คันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ ผมจะเป็นสเต็ปยกหน้าสองครึ่งหลังสองนะครับ แล้วก็ล้อออฟลบยี่สิบสี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะแต่งแบบนี้หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ